มาชมขุนแผนหลวงพ่อกวย นี่ครับ อันนี้เขาก็เรียกกันว่าขุนแผนหลวงพ่อกวย เนื้อดิน หลวงพ่อกวยก็สร้างพระหลายยุคหลายแบบหลายเนื้อหลายพิมพ์เนาะครับเนาะ เวลาเราไปเจอก็ พยายามแยกแยะ เนื้อแยกแยะพิมพ์ รุ่น ต่างๆเนาะครับเนาะ เพราะว่าหลวงพ่อกวยก็เป็นพระที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ได้รับความนิยมชมชอบของ พ่อแม่พี่น้องชาวไทย รวมทั้งคนทั่วๆไปทั่วโลกเนาะครับเนาะ นี่ครับ อันนี้เขาเรียกว่าหลวงพ่อกวย นั่งโหงพาย อุ้มกุมาร ถือดาบฟ้าฟื้น หลวงพ่อกวยรุ่นนี้จะมีสอง สองแบบครับ อันนี้เขาจะเรียกว่าดาบสั้น ถ้าดาบยาวก็จะเลยออกมาตรงนี้ครับ ดูง่ายๆ นี่ครับ เขาจะมีดาบสั้นและดาบยาว จำไว้นะครับนะ พระองค์นี้เราจะเห็น รอยตัดเห็นไหมครับ ไม่ว่าเป็นพระเนื้อดินเนื้อผง ถ้ามีการตัดเขาก็จะเหลือร่องรอยไว้ให้เราดูเนาะครับเนาะ การดูรอยตัดเราจะรู้ได้อย่างไรว่า เขาตัด จากด้านไหนไปด้านไหน เราเห็นตรงนี้ไหมครับ นี่คือเม็ดกรวด อันนี้คือจุดแรกที่เขาอยู่ พอเวลาเขาตัดลงมาปุ๊บ เม็ดกรวดเขาก็จะขยื่น อันนี้เราก็จะสามารถดูได้ว่า พระองค์นี้ ตัดจากข้างหน้ามาข้างหลัง นี่ครับ อันนี้จะเป็นด้านหน้าเนาะครับเนาะ นี่ครับ ก็ รอยตัดนี่เราก็จำไว้ครับว่าเขาตัดจากหน้าไปหลังหรือตัดจากหลังไปหน้าเนาะครับเนาะ ก็เป็นเบสิกอีกอย่างหนึ่งในการดูพระตัดครับผม เนื้อพระโดยทั่วๆไปเห็นไหมครับ จะเป็นผิวครุครุคละคละ ผิวจะไม่เรียบ นี่ครับ อันนี้ก็จำไว้ครับ นี่คือธรรมชาติอีกอย่างหนึ่ง ของเนื้อพระเนาะครับเนาะ นี่ครับ ถ้าเรามีโอกาสได้เจอเนื้อแบบนี้ ก็มีโอกาสเป็นพระแท้ๆสูงครับ เห็นไหมครับ หลังจากเขาตัดมันก็จะมีเนื้อปลิ้น ออกมาข้างหลัง กับองค์บอกถึงว่าพระนี้ตัดจากข้างหน้ามาข้างหลัง นี่ครับ จำไว้เป็นเบสิก อ่า เอาไว้ดู เห็นไหมครับ พระเมื่อตัดจากข้างหน้ามาข้างหลังเขาก็จะมีเนื้อปลิ้นมาอยู่ตรงนี้ และนี่ก็เป็น ขุนแผนหลวงพ่อกวย อุ้มกุมาร ถือดาบฟ้าฟื้น นั่งหัวกะโหลกพาย อีกหนึ่งแบบหนึ่งพิมพ์ นี่ครับ เราไปเจอก็ อย่าเพิ่งมองข้ามไปนะครับนะ เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่เคยพบไม่เคยเห็น เราก็อย่าเพิ่งไปมองว่าเป็นของเก๊ของไม่ได้สร้างของอุปโลก เราจะพลาดของดีเนาะครับเนาะ นี่ครับขุนแผนหลวงพ่อกวยเนื้อดินยุคต้นครับผม